เกือบไปครับซูบา ครับยังจังหวะนี้อัพรอพาให้วาลโดได้ยิงอีกแล้วเอาละครับเป็นประตูโอ้คราวนี้ไล่มาครับเป็น1-2ครับวาลโด
โอ้โหเนี่ยครับ ซึ่งมีตำแหน่งพื้นที่ว่างยอดรักเนี่ยพยายามจะตามเข้ามาเบรกนะครับแต่ว่า โอ้โหบอลออกจากเท้าวาลโดไปก่อนแล้วครับลูกนี้กรกฎคือได้แต่มองเลยนะครับ
ในกรอบปี 2 เปิดบิโซลี่โอ้โหสุดสวยครับ โอ้โหบทจะมาก็มาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวครับบุรีรัมย์ 2-0
โอ้โหหลังจากที่ มีโอกาสมาอยู่สักพักใหญ่ๆครับในเกมรับของสุโขทัยจักรพลพยายามจะตามมาเบรกธนกฤษแต่ก็มาไม่ถึงนะครับโอ้โหแล้วแปจังหวะเดียวตรงนี้เนี่ยบอลมันเสียบเสาเข้าไปเลยนะครับ เรียกว่าหมดสิทธิ์เซฟเลยครับ
วันนี้ ไหลต่อมาอีกทีหนึ่ง อนุรักษ์ หยอดไป ดักไว้ครับมาทางแล้วยิงปั่นลูกนี้ 1-0 ครับโอ้โห มาจนได้ครับโอ้ณัฐนันท์ครับ โอ้โห ยิงสวยจริงครับ
หยอดเข้าไปลูกนี้ก็พยายามแหย่สกัดออกมาครับของโกมิสแล้วก็ โอ้โห ดูครับ แต่งปุ๊บยิงปั๊บ
ประมาณ
เอาแต่ว่าดูจังหวะสวนกลับมาจังหวะนี้ครับติดเครื่องลุยขึ้นมาแล้วก็โยกมาฟอบซ้ายยิงเรียบร้อยครับโอ้โห เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง2-1ครับจากฟรอปครับ
จากบอลทุ่มด้วยซ้ำครับที่เอเวอร์ตันสกัดได้ตรงนี้เนี่ยเอาชนะเอเวอร์ตันได้นะครับ พอสลัดหลุดมาตรงนี้สุพรรณไปโดนหลอกครับโอ้โหแล้วเสียหลักนี่ครับยิงซ้ายบทที่เสาแรกเข้าไปเลย
คือรูปแบบนี้มันไม่ได้ง่ายนะครับเนี่ยครับมันล็อกแล้วต้องยิงด้วยซ้าย
ลูกนี้เปิดไม่ขึ้นครับกระชอกมาแล้วจะสวนด้วยคนถึงลายก็ดูว่าองศาขวามีก็ปิดเกมนี้ของทางสิงห์ลายโดยสจวต
ยิงตรงเลยครับแล้วแบบนี้
องศาจ่ายฉลาดมากนะครับ <laughs> ดูปาร์คก็หมดแล้วครับนี่ครับเห็นว่า วิ่งมาน้ำเน่าก่อนแต่ว่าหมดแล้วก็ปาร์คไม่ไหวแล้ว